ครับสวัสดีครับเล็กนะครับที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้วสมิธ Honda ยูทคาสาขาพัฒนาการนะครับครับวันนี้เล็กมีรถสวยๆนะครับมานำเสนอกับลูกค้านะครับเป็น Honda HRV นะครับ 1.8 RS นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับเลขไมล์อยู่ 45,000 กิโลนะครับถือว่าไมล์น้อยมากเลยนะครับรถปี 2018 ครับ ราคานะครับราคาพิเศษเลยนะครับตอนนี้จัดไฟแนนซ์เท่านั้นนะครับอยู่ที่ 799,000 บาทนะครับคันนี้เลยครับสภาพเหมือนป้ายแดงครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเล็กพาดูรถรอบคันว่าตัว Honda HRV คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ครับเล็กพาชมรถรอบๆคันแล้วนะครับคันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับหนึ่งเลยนะครับได้เลขไมล์น้อยนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ก็มีฟรีดาวน์นะครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับเรทดอกเบี้ยพิเศษนะครับตอนนี้4 ปีอยู่ที่ 2.79% นะครับ ลูกค้าครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับมองหา Honda HRV อยู่นะครับเล็กแนะนำคันนี้เลยนะครับ โชว์รูมเราอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ 30 นะครับเปิดทำการทุกวันเลยนะครับลูกค้าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์ก่อนได้นะครับตามเบอร์โทรข้างล่างได้เลยนะครับลูกค้าครับ ถ้ายังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจเราด้วยนะครับเล็กขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ